และนี่ก็คือคำตอบที่ได้จากสองนักท่องเที่ยวสาวจากประเทศเยอรมันที่ได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยเธอบอกว่าสิ่งที่เธอชอบที่สุดก็คืออาหารที่อร่อยมากๆ และตลาดกลางคืนของกินก็ราคาถูก ส่วนสิ่งที่ทำให้เธอต้องประหลาดใจ ก็คือเวลาที่สั่งอาหารเผ็ดน้อย แต่เธอกลับได้อาหารที่รสชาติค่อนข้างเผ็ด แต่เธอก็เข้าใจเพราะมันเป็นรสนิยมของแต่ละบุคคล และเธอก็ต้องจัดการเรื่องนั้นด้วยตนเอง ทั้งสองยังได้ให้คำแนะนำสำหรับผู้ชายที่ต้องการจีบใครสักคนด้วย โดยเธอได้บอกว่าไม่ต้องเขินหรืออาย ถ้าชอบใครก็ให้บอกออกไปตรงๆ เพราะสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะได้กลับมา ก็คือคำปฏิเสธแค่นั้น และส่วนมากคุณอาจจะสมหวังแทนที่จะได้รับคำปฏิเสธ เพราะผู้หญิงก็รู้สึกอายเหมือนกัน และเธอจะรอจนกว่าจะมีผู้ชายสักคนเป็นคนเริ่มเข้ามาจีบ อย่าลืมทำตัวให้สุภาพน่ารัก รับฟังอีกฝ่าย และต้องจริงจังกับพวกเธอด้วยคำตอบที่ได้จากผู้ชายออสเตรเลียคนนี้ คือเขาบอกว่ารักประเทศไทย ผู้คนในประเทศนิสัยดี พวกเขาดื่มกันตลอดเวลา อยู่บนหาดตลอดวัน และสาเหตุที่เขามาที่นี่ก็เพราะปาร์ตี้ คนออสเตรเลียทุกคนรักการดื่ม เขาเพิ่งไปที่เกาะพะงันเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลย และเขายังบอกอีกด้วย ว่างานเทศกาลต่างๆในออสเตรเลีย เทียบไม่ได้เลยด้วยซ้ำสาวรัสเซียคนต่อมาได้บอกว่าเธอมาเที่ยวประเทศไทยได้ประมาณ 5 ครั้ง และครั้งนี้เธอรู้สึกว่ามันแตกต่างออกไป เธอชอบครั้งก่อนที่มามากกว่า เธอยังบอกอีกว่าเธอรู้สึกรักคนไทย คนไทยเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้เธอมาที่นี่ คนไทยน่ารักนิสัยดี เวลาเห็นคนไทยก็จะทำให้เธอรู้สึกยิ้มแย้มอยู่เสมอ